YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัดสิบกำใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวลุยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทยมัด ยี่สิบห้า กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัดสิบกรัมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์อ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ